แม่นบ่
แม่น
มีศักยภาพเฮ็ด
ใช่
แล้วก็สถานที่เอาเองก็ดีดี
กะเพราะว่ามันเป็นปราสาทนำ
บ่มันดีเลยแหละเพราะว่าบริเวณ
จ้ะมันเหมาะมันเหมาะ
มันเหมาะ
จ้ะ
จักมื้อใดไผสิไปก่อนไผแบบเมียผมก็ยังเว้ากันบ่รู้เรื่องก็แนมบ่เห็นไปแล้ว
แม่นแม่น จ้ะจ้ะ แม่น แม่น ก็เห็นวันที่ว่าน้องเฮ็ดบุญนำกันเนาะ3-4คน มันนอนตายเห็นว่านี่ลูกเขาใหญ่บานี่ มันนอนตายเขาก็เลยได้ไปเผาอยู่หม้องหันละหมองที่คิดสิว่าสินาเห็นบ่
มัน เอ่อ
ที่เอาดินไปกองนั่นล่ะไปเผา
คันว่าอันนี้ผมมาเว้าเนี่ยผมแล่นให้อยู่ครับผมแล่นเพราะว่าของเรามันสายผู้รับเหมาเรื่องเมรุโดยตรง
จ้าจ้าฮู้อยู่ก็เห็นแฟนก็ไล่ให้เบิ่งอยู่ก็เห็นมีภาพนั่นภาพนี้ก็เลือกเอาแม่นบ่ล่ะ
อา ตอนนี้บอกก็บอกเลยว่ารับแกมาแล่นซอยว่าซั่นก็สิแล่นไปอำเภอ
จ้าจ้าก็โอเคแต่พอดีที่แรกนะฉันก็เลยติดต่อนายก
อืม
บอกว่าให้นายกนี่ให้ดำเนินการให้เอาเอกสารมา
แล้วว่าจั่งใด
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เขาก็บ่ได้สนใจเนาะงานเขาหลาย นี่แหละมัน
ไม่ใช่ว่างานเยอะมันเยอะเราให้ความสำคัญที่ไหนมากกว่าแค่นั้นแหละ
ก็นั่นแหละ บ้านเจ้าของเอาบ่เอาดิ
อันนี้บาดเจ้าของเผลอๆเผลอๆเป็นเจ้าสิรู้บ่
ในเมื่อเขา
<laughs> คือว่าเราเว้าว่าความไม่แน่นอน
จ้าจ้านั่นแหละแน่นอนบ่แน่นอนก็คือว่าฉันสิหยุดขายหวยฉันก็คือสิบ่ได้แล่นเรื่องผ้าป่าอิหยังอีกจังซี่นะสิมาอยู่บ้านจังซี่แล้วพวกลูกๆอ่ะมันก็เฮ็ดบ่เป็นคันบ่มีคนหลัก บ่มีคนเป็นหลักเฮ็ดผ้าป่ามากก็บ่มีไผเฮ็ดจังซี่
ครับ
ฉันก็เห็นบ่ไปสั่งฉันก็ปีหนึ่ง
อืม
ปีสองก็มีแต่ผ้าป่าผ้าป่า ปีละสองเทื่อก็มี
อันนี้ผมมาเว้าซะนี่ผมสบายใจแล้วแหละคือผมอยากมาหาเสี่ยจ๊าบ
นั่นล่ะ แม่น
ว่าไอ้ที่ผมมาหาเนี่ยผมบ่ได้ย้านเรื่องโฉนดชุมชนหรอก
จ้ะ
สิ่งที่ผมย้านคือว่าเขามีคนสร้างอีหลีบ่จั่งซี้นะ
แต่ว่ามีคนสั่งเขากันนี่แต่เขาบ่ยอมเด้เขาต้องเอาเอกสารไง
เออ ไม่ไอ้เอกสารมันต้องมีแน่นอนครับ
นั่นแหละคือคันได้เอกสารมาก็โอเค
เขาก็ลงมาล
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าพูดถึงเขาก็คุยไว้เขาบอกว่า
งมา
งบประมาณนี่ประมาณ3
เข้าใจ
ล้าน
อืม
3 ล้านนี่ก็คือว่า เขาก็สิลงมาเองแม่นบ่
ผมมีตัวซอยหลายคนอยู่ที่สิให้นายกเขาเฮ็ดงานให้ ผม เอ๊ะโทรศัพท์ก็มา